การทดสอบระบบ หลังจากที่ได้ตรวจสอบความสมบูรณ์และความถูกต้องของโปรแกรมแล้ว ยังจะต้องทำการทดสอบการยอมรับระบบจากผู้ใช้ที่มีต่อระบบอีกด้วย ซึ่งเป็นการทดสอบที่สำคัญเทียบเท่ากับการทดสอบโปรแกรม เพื่อเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการทำงานของระบบ โดยการทดสอบระบบสามารถจำแนกได้หลายประเภทดังนี้ หนึ่ง ทดสอบการทำงานสูงสุด เป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการประมวลผลของระบบ มีการทำรายการมากที่สุด ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง เพื่อทดสอบว่าระบบจะสามารถรองรับการทำรายการคำสั่งมากที่สุดได้เพียงใด และนานเท่าไหร่ เมื่อต้องการประมวลผลจำนวนรายการคำสั่งมากที่สุดดังกล่าวในช่วงเวลาหนึ่ง สอง การทดสอบประสิทธิภาพของเวลา เป็นการทดสอบระบบเพื่อพิจารณาถึงช่วงเวลาที่ใช้ในการประมวลผลรายการว่าใช้ระยะเวลานานเพียงใดในการทำรายการ ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลแบบกลุ่ม หรือการประมวลผลแบบรวม ทั้งทดสอบช่วงเวลาที่ใช้ในการเข้าถึงข้อมูลลำดับและแบบสุ่มด้วย สาม การทดสอบการกู้ระบบ เป็นการทดสอบความสามารถในการกู้ระบบ กรณีที่ระบบล่ม ความสามารถในการกู้ระบบนี้รวมทั้งการกู้ข้อมูลด้วย สี่ การทดสอบการเก็บข้อมูล เป็นการทดสอบความสามารถในการเก็บข้อมูลว่า สามารถเก็บข้อมูลได้สูงสุดเป็นจำนวนเท่าใด เพื่อจะได้เตรียมการรองรับจำนวนข้อมูลที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ห้า การทดสอบกระบวนการ เป็นการทดสอบการจัดทำเอกสารคู่มือการดำเนินงานของระบบและเลขคู่มือการใช้งานสำหรับผู้ใช้ว่าสามารถสร้างความเข้าใจให้กับผู้ใช้ได้มากน้อยเพียงใด และเมื่อเกิดปัญหาในเบื้องต้นขึ้น ผู้ใช้สามารถอ่านคู่มือเพื่อแก้ไขปัญหานั้นได้หรือไม่ หก การทดสอบผู้ใช้ เป็นการทดสอบการใช้งานจริงของระบบ เพื่อต้องการทราบว่าหัวใจจะทำงานอย่างไรเมื่อพบปัญหาที่เกิดขึ้น ประเภทการทดสอบยอมรับระบบโดยผู้ใช้ หลังจากที่ได้ทดสอบความสมบูรณ์และความถูกต้องของโปรแกรมแล้ว ต้องทำการทดสอบการยอมรับระบบจากผู้ใช้ที่มีต่อระบบอีกด้วย ซึ่งเป็นการทดสอบที่สำคัญเทียบเท่ากับการทดสอบโปรแกรม เนื่องจากการพัฒนาระบบนั้นก็เพื่อตอบสนองความต้องการในการดำเนินงานของผู้ใช้ระบบดังนั้น ระบบงานใหม่จะสามารถติดตั้งการยอมรับจากผู้ใช้โดยวิธีการทดสอบการยอมรับของระบบนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ